สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้เลยครับ ผมจิมมี่นะครับ จิมมี่ดูมันดิครับ รู้จักกันในนาม jimmy_jimmoi ครับ
อ่า <laughs> jimmy_jimmoi
ครับ
นะครับผม
โอมล่ะ
ohmkrit โอมมอยครับ
เอ้ยโหคุณ ผมแบ่งให้คุณใช้ก็ได้นะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ohmkrit เฉยๆนะครับผมอยู่ดูมันดีเหมือนกัน
อะไรเลยแบ่งกันใช้แล้วเหรอ
<laughs> ไม่เดี๋ยว จุ ผมเรียกเขาว่าพี่จิมเดี๋ยวนี้เขาจะเหลือแค่พี่จิมพอ
อ่าเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปผมต้อง
จิมมี่ไม่ต้องแล้วแค่พี่จิม
แนะนำตัวเป็นพี่จิมเหรอสวัสดีครับผมจิมมี่ผมพี่จิมโอเคโอเคน้องโอมขอบคุณมากครับ
แล้วแต่ได้หมดอะไรก็ได้ ชื่อเธอ
แค่เราเลย
<laughs> อ่าบ้าไหมสิ <laughs> ครับ
ไงบ้างคะวันนี้เรามาดูละครเวที
อืม
เรื่องเล่าคืนเฝ้าผี
อ่าให้พี่จิมพูดก่อนแล้วกันครับเพราะว่าอันนี้เป็นอะไรครับเป็นเรื่องแรกของพี่จิมเลยนะครับผม
เป็นเรื่องแรกเลย
เรื่องแรกที่พี่จิมได้มาดูละครเวที
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ครั้งแรกในชีวิตจริงๆเคยมีแย้มๆไปดูตอนแบบเป็นเหมือนละครคณะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนั้นอะเราสารภาพเลยว่าเราหลับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปนอน เราไม่ได้นอนไป
ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้
เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่หลับ นี่จะบอกว่าอาจจะพูดยาวนิดนึงเพราะว่านี่เป็นแบบครั้งแรกเลยที่เราดูแบบละครเวทีอะไรเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยเพิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยละครเวทีมันเจ๋งแจ๋วมันเยี่ยมยอดขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เจ๋งแจ๋วว่า <laughs> คุณศัพท์แบบว่า
ผมน่าจะเป็นคนยึดติดกับอดีตมั้งครับ
จิมมี่เป็นคนแก่
ไม่ เออโอมอย่าไปบอกกับเขาโถเออแต่ว่า นั่นแหละเดี๋ยวโอมจะมาพูดว่าจิมมี่ใช้ <laughs> เป็นคนแก่อะแต่
<laughs> ไม่ไม่
จิมมี่รู้สึกว่ามันเป็นละครเวทีที่พอเรามาดูแล้วมันไม่เหมือนเวลาเราดูหนังดูซีรีส์ดูละครอ่ะเนาะเหมือนทุกอย่างบนเวทีมันเกิดขึ้นจริงๆตรงหน้าเราอย่างเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น ทุกคนขย่งหมดเลยผมย่อให้ไหมโอเคโอเค เรา
พี่เอาเก้าอี้มาต่อ
<laughs> ครับผม
พูดถึง react ของ
อ่า โอ้ยเรื่องนี้ต้องพูดแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมนั่งข้างพี่จิมใช่ไหม พี่จิมขำตัวโยกตลอดทั้งโชว์เลย
มันเป็นหนังผีแต่ว่าผมว่า
มัน มันโดนเส้นเขา
อันนี้เป็นเสน่ห์ของหนังไทยอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรอะยังไงก็ต้องมีความตลกเข้ามา แล้วเรื่องนี้ทำถึงมากโดยเฉพาะทางพี่ตั้ม
<laughs> เพราะว่าอะไร
ทำตลกออกมาได้ในทุกจังหวะคือเรารู้สึกว่ามันไม่ฝืนเลยอะมันควรจะเป็นแบบนั้นด้วยซ้ำแล้วก็มันพร้อมที่ทุกคนจะขำในจังหวะนั้นอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นการผสมผสานระหว่าง comedy กับ horror ได้แบบเต็มรูปแบบมากเลยอะครับ
อืม ครับผมก็เรียกได้ว่าทั้ง comedy แล้วก็ horror เนี่ยตีคู่กันมาเลยนะครับ <laughs> แบบคือถึงเราจะบอกว่าอันนี้เป็นละครผี
ใช่
แต่มันตลกมากเลย
ใช่ตลกมากตลกมากจริง
คือน่ากลัวด้วยแล้วก็ตลกด้วยคือแบบตอนนั่งดูเนี่ยเลือกไม่ถูกแล้วว่าจะตลกหรือว่ากลัวดี
อืม แต่ตอนนี้เขากลัวเขาทำให้น่ากลัวก็น่ากลัวซะแบบว่า
<laughs> คือเรียกได้ว่าทำถึงทุก
โห ใช่ทำถึง
ทุกทุกช่องนะครับ
อืม
เออคือตลกก็ตลกไปเลยน่ากลัวก็น่ากลัวไปเลย
เสียงด้วย
อะไรนะครับ
รถกลิ่นเสียง
รูปรถโอ้ยใช่ อันนี้คือเป็นอะไรที่ผมแบบอึ้งเหมือนกัน
อืม
แบบเราว้าวมากเราเพิ่งเคยดูละครเวทีที่แบบมีความ
ใช่
4DX ขนาดนี้
เออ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 
คือแบบมันมีกลิ่นมาตอนที่เรานั่งดูอยู่อะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าเอ๊ะแค่ฉีดน้ำหอมหรือเปล่านะแต่ว่าไม่ใช่นะคือทีม art เขาทำ
อืม เออแล้ว ใช่แล้วก็มาดมๆข้างๆอ๋อไม่ใช่นี่กลิ่นคนของเราเป็นแบบนี้
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อ
ส่วน ก็นั่งอยู่ข้างกันนะครับผมใช่
โอ้ย ผมไม่ได้ฉีดน้ำหอมกินน้ำอบนะจิมมี่
<laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับ
ครับ
อ่ะแล้วโดยส่วนตัวแล้วแบบเราเชื่อเรื่องผีไหม
แหม ส่วนตัวเลยครับส่วนตัวก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะไรกันอุ้ยไฟดับหรือเปล่าอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เชื่อเลยครับเชื่อเลยเชื่อ100%แล้ว
โอ้
อย่าทำอะไรหนูเลย
พี่ฝนสวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> ไฟดับครับไฟดับ
โอ้ย เชื่อครับเชื่อเชื่อเชื่อ คือจริงๆเนี่ยเป็นคนมูด้วยก็
อืม
รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรที่มิติที่ห้าเนี่ยน่าจะมีอยู่นะครับพี่จิมมี่ล่ะ
อืม ผมเพิ่งเชื่อเมื่อกี้ครับ
<laughs> ตอนนี้ไฟดับเมื่อกี้เลยใช่ไหม
เออเราเล่นเราเล่นคือเราผมรู้สึกว่า มันอาจจะ คือเราเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกันเพราะเรารู้สึกว่ามันอาจจะมีก็ได้หรือมันอาจจะไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าผมเป็นคนที่เชื่อในการกระทำของตัวเองอะไรเงี้ยครับก็เรารู้สึกว่าบางทีอ่ะไม่ว่ามันจะมีอะไรอยู่มิติที่เท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าถ้าเราทำตัวเองให้ดีทุกอย่างมันก็จะออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
แค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ครับ
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
ต่างจากคน พูดง่ายๆกันอย่างนั้นนะครับอย่างไฟดับเมื่อกี้ผมขอให้ดับแค่ที่นี้พออย่าดับที่ห้องนะ ครับผม
โอเคเดี๋ยวว่าปิดไปเลยพูดถึงผลงานคู่ของเรา
ครับ
โอ้ยได้เลยครับผม
อืม
ก็ใครดีโอมก็ได้ก็สำหรับตอนนี้นะครับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับที่เราเล่นเป็นคู่รองนะครับก็ใกล้ที่จะถ่ายทำเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับผมคาดว่าจะได้ดูกันเดือนเมษายนนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มี
ได้ครับ อ๋อ Magic Lover นะครับผม
<laughs>
ใช่เป็นซีรีส์อีกแนวหนึ่งที่ไม่น่าจะเคยมีใครทำนะครับผมในประเทศไทยเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เกี่ยวกับพ่อมดแม่มดแล้วก็เป็นโลกเวทมนต์อะไรเงี้ยครับก็ยังไงฝากด้วยกับ2เรื่องนี้นะครับผมทั้งข้ามฟ้าเคียงเธอและ Magic Lover นะครับ
ใช่นะครับผม
พี่อยากรู้เพราะว่าเราไปถ่าย teaser มาแล้ว เราไปถ่าย pilot มาแล้วตอนที่ได้ไปร่วมงานกับเก่งน้ำปิงโทมัส
อืม ครับผม
อื
ก้องเป็นไงบ้าง
ม
อ่า ให้พูดถึงความวุ่นวายไหมครับ
อย่างโอมนี่น่าจะพูดได้เยอะเพราะว่าจิมมี่ไปแค่วันเดียว
ได้ไหมนะความวุ่นวายนี้
สมมติว่ามี 6คนมันกี่คนพูดกี่คนฟัง
<laughs> โอ้ย อืมสามคนพูดสามคนฟังแล้วกันครับผมให้ไปเลือกกันเอาเองว่าใครพูดใครฟังนะครับผม
แต่ว่าคนพูดอ่ะ
น่าจะรู้กันอยู่แล้ว
ผมรู้ว่ามีน้ำปิงกับก้องแล้วก็โอม
แน่นอนแหละ
อีก3คนน่าจะเป็นจิมมี่อ้าวก็เฉลยไปซะแล้ว
<laughs> อันนี้คือเราเฉลยแล้วนะครับผมไม่เราจะไม่เฉลยเราจะให้คนไปดูไปตัดสินใจกันเองว่าใครพูดและใครฟังนะครับผม
ครับผม ไปดูเองใช่ใช่ใช่ อืม
ที่แน่ๆมีสองคนพูดแน่นอนอยู่แล้วแหละ
พูดแบบสนั่นเลยอ่ะอืม
ไม่ได้รู้จักกันดีนะครับผม
ครับ
แต่ว่าสองคนนั้นเขาก็การละครกันเก่งเหมือนกันนะเราแบบไปร่วมกับเขาได้บ้างหรือเปล่
อืม
เราทันเขาไหม
โอ้ยคือตอนเนี้ยเรายังไม่เก่งเลยเราแบบยังเลเวล1อยู่นะครับผมสองคนนั้นเขาน่าจะเลเวล99แล้วอะไรเงี้ยการพูดอะไรเงี้ยคือแบบเราก็จะไม่โบ๊ะบ๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับผม
อืม
แต่ตอนนี้เรา
เนาะ <laughs> ทำไมจิมมี่ทำหน้าแบบนั้นไม่
ไปแล้ว
อมสู้สองคนนั้นไม่ได้จริงๆนะครับผมแต่ว่าจะพยายาม
สู้ได้คุณสู้ได้
<laughs>
คุณสู้ได้
ก็รอดู
ถ้าเราพยายามนิดนึง ถ้าเราฟัง ฟังแล้วฟัง
<laughs> คือตอนนี้
แล้วก็ได้แค่ฟัง
ยังไม่มีใครรู้ไงครับว่า
ยังไม่มีใครรู้ครับ
มันเป็นยังไง
แต่เท่าที่เคยสัมภาษณ์อยู่ในวงสัมภาษณ์เดียวกับเจ้าโทมัสเอ้ยเจ้ากล้องและเจ้าน้ำปิงผมบอกเลยว่า ฟังและฟัง อันนี้เป็นการ บูมนักแสดงแล้วกันนะครับ ใช่ครับ แล้ว แต่ละคนลงมาคือแบบออร่าจับมากอะนักแสดงที่เดินลงมาเมื่อกี้
<laughs> ต้องให้เครดิตเขานะครับเขา
ใช่ครับ เยี่ยมเลยมากครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเขาให้รู้ไว้แล้วตรงนี้ว่าเขาบูมนักแสดงกันอยู่นะครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่นะครับผม
อ๋อโอเคโอเค ใช่ใช่ใช่ บรรยายครับ กลับมากลับมากลับมา
พูดถึงน้ำปิงกับก้องอ่ะพูดถึง
อ่า
อ๋อ ผมว่าเวลาอยู่กับเขาอะเราจะเป็นผู้ฟังที่ดี เวลาอยู่กับน้ำปิงกับกล้องอะ
ก็สำหรับโอมนะครับน้ำปิงโอมก็รู้จักกันมาน่าจะ18ปีแล้ว
อืม
นะ
ต่อเล่น5ปีพอนะครับผมเป็นรุ่นน้องเป็นเพื่อนร่วมคณะกันมานะครับผมแล้วก็น้องก้องเพิ่งแบบได้มีโอกาสพูดคุยกันไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็สัมผัสได้ถึงความแบบ definition ของคำว่าสองหมวยทุกคนมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผม เราก็ รอดูนะครับผมเจอแน่นะครับ สองหมวยนะครับหมวยที่3กำลังมานะครับเรา
โอ้ย รอดูหมวยนะ
บ้า ครับ
อยาก spoil แฟนๆ
อืม
แบบเอาบทมา spoil อะไรเงี้ยเหรอ
spoil ด้วยแบบว่าประโยคของเราที่เราอยากบอกแฟนๆเพราะว่าข้ามฟ้ามันเราถ่ายแล้ว
อ่า
อืม
อุ้ย
ยังไม่เคยพูดนะ
อะไรดีล่ะ อืม
เอาแบบไม่เคยพูดจริงๆใช่ไหมฮะ เอาแบบที่เพิ่งไปเคยไปเจอมาในกองถ่ายเลยไหมฮะ
ใช่เอาเลย
ผมใช้คำว่า อ๋อโอเคตอบพรุ่งนี้ขอโทษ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 
<laughs> ขอบคุณสำหรับคำตอบค่ะ
ผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่ยิ่งถ่ายยิ่งตอกย้ำเราว่าเรื่องนี้มันจะต้องยิ่งใหญ่
<laughs> โอ
เรื่องนี้มันจะต้องยิ่งให้ญ่ตามระดับดีกรีของนักแสดงนำทั้งสองคนอย่างแน่นอน
โห
อย่างแน่นอน ใช่
ก็สำหรับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับ
โอ้ย นวดให้ไหมถ้า
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ฮอปแน่นอนนะครับผมเรื่องนี้
เขาแปลว่าอะไรอ่ะ
พูดได้แค่นี้นะครับ ไม่รู้
ไม่เป็นไรพูดไปก่อนพูดไปก่อนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่น่ารักดี
พูดไปก่อนนะครับ ไม่ฮอปจริงๆนะครับผมสำหรับใครที่รอดูฮอปแน่นอนนะครับ
ฮอปนะ
ใครไม่ฮอปแล้วก็ฮอปกันเองไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเขาก็ฮอปตามกันเอง อะไรนะครับ
ากซีรีส์ของเราสองคนทั้งสองเรื่องหน่อยฝากแฟนๆหน่อยลูก
โอเคครับผม
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวจิมมี่ฝาก
พี่ก่อนแล้วกัน
ได้นะ ครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอที่จะ on เดือนเมษายนนี้แล้วนะครับก็ยังไงพวกเราเนี่ยตื่นเต้นมากว่าผลตอบรับจะออกมาเป็นยังไงแล้วแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าน่าดูมากๆนะครับผม
ครับผมเรียกได้ว่าสมรอคอยกับแฟนคลับที่รอกันมา
ใช่
หลายเดือนหลายปีกันมากๆเลยนะค่รับผมแล้วก็
ใช
JimmyOhm นะครับก็อยากจะขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็สำหรับเรื่อง
ครับ
Magic Lover นะครับเป็น
อืม
original ดูมันดีอีกแล้วนะครับผมเรียกได้ว่า
อืม
น่าตั้งตารอมากๆเลย
ได้ครับใช่
เรามีเซอร์ไพรส์อะไรรอคุณอยู่ก็ รอดูนะครับ
รอดูครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเอาไมค์มาลูกมา
ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
มือสั่นแล้วครับถือไมค์
เดิน